จำได้ไหม คือไม่รู้ว่า น้าเคยลงคลิปที่แบบลงเพนหรือเปล่า เพราะว่า เพนอ่ะคุณน้าได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่เล่นเกมเลยค่ะ คือเหตุผลที่ยังไม่ได้ทำจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ คือ เพนมันทำยากค่ะ มันทำยากจริงๆค่ะ น้าไม่สามารถโซโล่ได้ แล้วมันยุ่งยากตรงที่ว่าเราต้องโคลน ตัวไปตีค่ะ คือมันต้นยากอะลงเพนนะคะ มันยากมากๆเลยก็เลย น่าจะเป็นตัวเดียวมั้งคะที่แบบทำยากที่สุดในเกมแล้วก็กากด้วยค่ะ จะบอกว่าคือ มันเบสซิ่งก็ไม่สวยค่ะ เป็นตัวที่กากเลยอะไม่รู้ดิ ก็เป็นความคิดส่วนตัวของคุณนานะคะ เพราะว่าคือคุณนาไปดูจากรีวิวมาค่ะ แล้วก็ คือมันเป็น7ดาว น่าจะ ตัวเดียวมั้งคะที่แบบมีออฟเป็นของตัวเองอะ ขนาดมีออฟเป็นของตัวเองแล้วก็คือยัง จะบอกว่าไงคะ มันไม่สุดสักทางอะค่ะ มันออกแนวแบบ กากไปเลยค่ะ คล้ายๆเทนงูนะคะ เข้าใจใช่ปะ ให้ เจ็ดเพน7ดาวก็จะ อารมณ์เหมือนเทนงูนั่นแหละค่ะ อารมณ์เหมือนกันเลย บอกว่าดีไหม มันก็เท่าๆกับเทนงูแล้วมั้งคะ ส่วนเบสซิ่งก็ มันแล้วแต่คนชอบอะ คุณนาคิดว่า มันเชยเกินไปอะ มันแบบ <laughs> จะบอกว่าไง ถ้ามันเป็นแบบอื่นอะ แบบที่แบบ แบบอื่นอะ ที่มันไม่ใช่แบบง่ายๆแบบนี้ ก็น่าจะดีกว่านี้นะ ส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัว ถ้าเกิดเบสซิ่งมันเปลี่ยนจากที่ว่าแบบ เป็นปืนใช่ไหม ก็ให้มันแบบลอยได้เหมือนเพนใน นารูโตะนะคะ ให้มันลอยได้หรือว่าเพิ่มเอฟเฟกต์อย่างเช่นแบบ มันเป็นท่อนเหล็กนะคะ เอาไว้แบบ รอบๆอย่างเงี้ย ให้มันลอยตามแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะเท่กว่าตอนนี้นะ เพราะว่า มันดูแบบไม่รู้สิคะส่วนตัวคุณนะคิดว่ามันไม่เท่เลยค่ะ ไม่เท่เลย เป็นแนวบ่นไปซะแล้วค่ะ ก็ สำหรับ ตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมก็ ลงกับน้องไนเดียนั่นแหละค่ะ หนึ่งเลยก็เป็นโปเต้ สองเป็น เป๊กค่ะ อีกคนหนึ่งก็ น้องชื่ออะไรวะ จำไม่ได้จริงๆค่ะ เอาเป็นว่าเรียกเป็นเบนละกันนะคะ ไว้น้องมาบอกให้เปลี่ยนชื่อให้น้องละกัน ตอนนี้ก็เรียกเบนไปก่อนนะคะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะ น้องเขาก็บอกให้คุณอาเอา อะไรนะคะ เป็นกันดั้มค่ะ กันดั้มมาลงด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นตาแรกเลยค่ะ ที่แบบเราลงไป 2-3 รอบก็คือ ไม่ผ่านค่ะ สองสามรอบแรกอะค่ะ ก็คือ มันต้นไม่ผ่านค่ะ ก็มีตาที่ไม่3ก็4มั้งคะ มันผ่านเฉยเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าผ่านได้ไง เพราะว่า คือถ้าต้นผ่านอะ ยังไงก็ตายค่ะบอสอะ แต่คือมันยากตรงที่ว่า แรกๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามอนมันเปิดมาก็เลือดแสนกว่าเลย แล้วเราต้องโคลนตัวไปตีนะคะ พอผ่านไปรอบนึงเราก็คิดว่ายังไงรอบนี้ก็น่าจะผ่านแหละ เพราะว่ามันผ่านไปรอบนึงแล้วไง <laughs> มั่นใจค่ะ มั่นใจเลย ก็เลย เดี๋ยวมาวางบัฟ Speed Dragon ไว้ตรงนี้นะ ก็จะปั๊มตังค์ให้มันได้ แล้วก็ จะวาง เป็นยูมิวค่ะ แล้วก็จะอัพไปเป็นขั้นหนึ่งค่ะ เราก็จะสามารถที่แบบโคลนมอนออกมาได้ค่ะ เพราะว่าคุณน้ำไม่ได้เอาคูลเลอร์มาค่ะ เพราะว่า อันนี้มันเป็น จะบอกว่าไงอะ เป็นเซตที่แบบไม่ได้ไปดูวิธีลงมาด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเราโคลนออกมาน่าจะไหวอยู่มั้งคะ ถ้าเกิดโคลนได้อะ เพราะว่าตัวโคลนเป็นตัวที่แบบ น่าจะช่วยลงง่ายมากที่สุดแล้วมั้งคะ สำหรับการลงเพนนะคะ แต่มันจะยากตรงที่ว่าต้นนี่แหละ ก็ให้น้องๆเขาต้นกัน3คนไง คุณนะก็ มารอที่จะวางยูมิวนั่นแหละ แล้วเชื่อไหมคะว่า ความหวังจาก ที่คิดไว้ทั้งหมดมันก็ คือคุณอาอัพได้นะคะ แล้วก็โคลนได้ด้วย แต่คือ เหมือนมันจะ จะบอกว่าไงคะ คือมอนมันเยอะเกินไปหรือว่า ไททันที่เราโคลนมานะคะ มันโคลนค่อนข้างช้า แล้วก็ น่าจะ ไม่ดีเท่าคูลเลอร์หรอมั้งคะ คุณอาก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ buff ด้วยแหละ มันก็เลย แบบ มาได้แค่ถึง wave 7ค่ะ ก็คือบ้านแตก น่าจะ ต้องเอาคูลเลอร์มาจริงๆนั่นแหละค่ะ สรุปก็คือไม่ผ่านค่ะ เราก็ไป หาคนเพิ่มค่ะ คุณน้าก็ใช้ไอ้นี่เหมือนเดิมเลย เป็นตัวกันดั้มค่ะ รอบนี้เราก็ได้ซ้ำนะ จะบอกว่าคือรอบแรกที่คุณน้าได้มาน่ะ ไม่ใช่ตัวซ้ำค่ะ คือรอบล่าสุดเมื่อกี้คุณน้าได้ตัวซ้ำค่ะ เป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ตาแรกที่เราลงไปก็คือจะได้ตัวที่แบบรองท้ายนะคะ แล้วก็ จากนั้นคุณน้าก็ลงไปอีกค่ะ ก็ ลงไปกว่าจะผ่านละค่ะกว่าจะ หาวิธีจนเจอเอาคูลเลอร์กันไปค่ะคุณนาก็เอาคูลเลอร์ก็คือจัดทีมใหม่หมดเลยค่ะ ก็ ลงไปยาวๆเลยค่ะก็ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นตัวใหม่ตอนนี้มีตัวใหม่เพิ่มมา2ตัวแล้วนะจากเดิมค่ะ นี่ค่ะตอนนี้คุณนาก็ขาดแค่มนุษย์แค่ตัวเดียวค่ะเป็น น้องผู้หญิงค่ะผู้หญิงหรือเปล่าคุณอาจำไม่ได้น่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะ ผมยาว twintail นะคะก็เหลือแค่ตัวเดียวเลยจากนั้นคุณอาก็เลยไปลงค่ะเพราะว่า ขาดแค่ตัวเดียวค่ะก็ แต่คือที่เราได้ก็คือได้ตัวซ้ำค่ะ <laughs> แต่ ไม่ยอมค่ะก็เลยไปต่ออีก แล้วก็คือ drop มาอีกแล้วค่ะเป็นไอ้ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่คุณนาได้บ่อยมากที่สุดค่ะสำหรับตัวสุดท้ายค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> มันขาดแค่ตัวเดียวเองอะก็ขาดแค่น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เป็นมนุษย์อะ แค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะก็คือ หลังจากนั้นคุณน้าก็ไปเปลี่ยนเซตมาอีกค่ะ ไปเอาเป็นปู่มาแทนค่ะเอาปู่มาแทน ตอนแรกอ่ะคุณน้าเอาทันจิโร่ขึ้นไหลใช่ไหมคะเอาทันจิโร่มันก็ลงผ่านค่ะ แต่ว่าหลังๆมาก็คือแรกๆอ่ะก็ลงกันกับน้องในดิสอ่ะเยอะมากเลยก็ลงกัน 3-4 คนน่ะแต่หลังๆมาก็คือ คนแรกที่ได้ไปก่อนก็คือจะเป็น น้องเบนค่ะคนต่อมาก็จะเป็นเป๊กค่ะ หลังจากเป๊กได้ก็คือ เป็นโปเต้ค่ะก็เหลือแค่นาคนเดียวที่ยังไม่ได้แต่คือ ก็ลงข้ามวันข้ามคืนไปเลยค่ะ ไม่ได้โต้รุ่งนะคะก็คือ ลงอีกวันแล้วก็ผัดมาอีกวันเลยค่ะเพราะว่า มันงอมจริงๆค่ะกับการลงเพลเพราะว่ามันต้นยาก ก็คือพอน้องๆได้หมดแล้วใช่ไหมคุณนาก็ เริ่มที่จะ <laughs> ไม่รู้สิก็ เหมือนมันลงเยอะน้องๆก็เบื่อค่ะคุณนาก็เกรงใจไม่อยากให้ น้องมานี่เพราะว่าน้องก็คงอยากไปเล่นอย่างอื่นแหละก็ คุณน้าก็เลยลองไปหาคนในเซิร์ฟบ้างค่ะไปหาคนในเซิร์ฟลงบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่า ไม่อยากรบกวนน้องขนาดนั้นเพราะว่าน้องๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่มี คือไม่จำเป็นต้องมาช่วยนะก็ได้ค่ะเพราะนั่นแหละน้องๆเขาก็อยากเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้ค่ะก็แล้วก็เลยไปหาตี้ลงในเซิร์ฟทั่วไปบ้างค่ะก็ไปหา ไม่ได้หายากค่ะกับการลงทำ7ดาวอะไรเงี้ย ทุกตัวเลยถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนก็หาจากคนในเซิร์ฟได้เลยคุณน้าก็ยังหาเลย จะผ่านไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันค่ะแต่เราก็คือได้มีเพื่อนได้ไปลองอะไรค่ะมันต้องผ่านสักครั้งแหละ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ครับ คือไม่ผ่านค่ะ <laughs> ทำไมถึงไม่ผ่านนะหรอ คือ ต้นกันไม่ผ่านค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ลงกับน้องๆเสร็จคุณน้าก็ไปหาข้อมูลค่ะว่า ถ้าเกิดคุณน้าจะโซโล่เนี่ยต้องจัดทีมแบบไหนไปค่ะ คุณน้าก็ เลยไปลองดูค่ะว่าเราต้องเอาตัวอะไรไปบ้าง คุณน้าก็เลย ไปดูในช่องพี่ที่เขาสอนนั่นแหละค่ะ ก็เซตตามนี้ค่ะ เป็นเอเลน ออฟลุงค่ะ แล้วก็เป็นหนอนโทจิที่ทุกคนเรียกกัน แต่คุณน้าคิด หน้าเหมือนลุงป้อมมากกว่าค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นคูลเลอร์ค่ะ แล้วก็ หนวดดำ ไอจัง สเปดอากอน ตามนี้เลยค่ะ ก็เหมือนที่เขาสอนลงโซโล่นั่นแหละค่ะ คุณน้าก็ลองไปลองโซโล่เลยนะคะ ก็คือ ครับ ไม่ผ่านค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่แบบ ทำไมคุณน้าไม่เอาคนเอาไอเซนไป อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมคุณน้าถึงไม่เอาไอเซนมา เอามายังไงคุณน้าก็อัพตังค์ไม่ทันอยู่ดีค่ะ <laughs> จะบอกว่าเพนเป็น raid ที่แบบคุณน้าเล่นแล้วมัน จะบอกว่าเครื่องไม่ไหวแล้วก็ได้ค่ะ เพราะว่า เล่นแล้วค้างเลยค่ะ เพราะว่ามอนมันเยอะหรือยังไง อันนี้คุณน้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือทุก raid เลย raid เพนคือ มัน ยากที่สุดแล้วก็หน่วงที่สุด จะบอกว่าเครื่องระเบิดได้เลยก็ได้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ มอนมันเยอะมากๆเลย แล้วมันเล่นแทบแบบค้างเลย ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้ก็คือค้างไปเลยค่ะ โทรศัพท์คือค้างไปเลย คือนอกจากการค้างแล้วก็คืออีกปัญหาหนึ่งค่ะ เราจะวางมอนไม่ได้ค่ะ จะวางอะไรไม่ได้เลย อัพก็อัพยากค่ะ นั่นแหละคือปัญหาที่ว่า มัน ทำให้คุณอาปั๊มตังค์ไม่ทัน ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ลงมาคุณน้า หลุดไป3รอบค่ะ คือครั้งแรกอ่ะหลุดตอนที่แบบ มอนก็คือบอสออกมาแล้วค่ะ ก็คือหลุดตอนที่แบบบอสออกมานั่นแหละ รอบที่2ก็หลุดตอนเข้าไปก็คือจัดตี้กันเรียบร้อยค่ะ ลงไปเยอะมากๆเลย หลุด อยากรู้ไหมคะหลุดเพราะอะไร เพราะว่า ไฟดับค่ะ ใช่ ไฟดับ <laughs> แล้วในที่สุดก็ได้มาค่ะ เป็น ตัวที่เราขาดอยู่เป็นน้องไว้ผม twintail ก็คือ ได้ก็คือเป็นได้ของอีกวันเลยนะคะ คือวันแรกอะ เราลงก็คือจะมี เบนแล้วก็มีเป็กค่ะที่ได้ แล้วก็วันที่2ก็จะเป็น โปเต้ค่ะได้ค่ะ แล้วคือหลังจากโปเต้ได้เราก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วค่ะ คุณนาก็ไปหาลงตามคนในเซิร์ฟอะไรเงี้ย วันที่3ค่ะ คุณนาถึง มาตั้งใจลงอีก ก็คือมาลงรอบเช้านั่นแหละ ก็คิดว่า ก็ให้โปเต้กับ เป็กเนี่ยแหละค่ะ ก็ ตอนแรกก็จะไปหาคนลงเองนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องได้หมดแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ก็คือ ลองลง1เกมค่ะ ลง3คน สรุปก็คือผ่านนะคะ ต้นผ่าน ก็ drop มาค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย ยังไงก็ขอบคุณเป็กกับ ทั้ง3คนมากๆเลย เบน เป็ก แล้วก็โปเต้ค่ะ นี่ค่ะ 7ดาวเพนของเราที่ เป็นตัว7ดาวที่ <laughs> บางคนก็ชอบนะ แต่คุณนะรู้สึกว่ามันเฉยๆ มันทำยากมาก แล้วมัน จะบอกว่ากะก็ได้ค่ะ มันไม่รู้ดินะ คิดว่ามันไม่ได้เก่งนะ จริงนะ มันไม่ต่างจากเทนงูหรอก เอาจริงมันไม่ได้มีแบบ skill แบบบึ้มบ้ามอะไรขนาดนั้นค่ะ มันก็แค่เป็นแบบ skill แยกร่างใช่ไหม วางตัวเดียวแล้วก็จะมีเพิ่มมา7ตัวอะไรอย่างงี้ค่ะ